เฮลโหลสวัสดีครับ กิจกรรม2เทศกาลกลับมาอีกแล้วนะครับ ซึ่งเป็นงานเปิดตัวขุนพลทองอีก4ตัวนะครับ แบบยิ่งใหญ่เลย เรามาดูกันครับว่ามีอะไรกันบ้าง ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือแพ็คที่เราจะต้องเติมนะครับ quest ที่จะเล่นเพื่อที่จะเอาของมาแลกครับ ไปดูตัวอย่างกันครับ ว่ากิจกรรมมีอะไรบ้าง ก็จะมีการลง dungeon หลัก quest ชีวประวัติแม่ทัพ ในนี้เนี่ยหลังๆเริ่มมีการ drop ขุนพลทองด้วยนะครับ ทั้ง4ก๊กเลย quest บุกด่านยึดแดน quest arena quest ทดสอบไร้พ่าย quest พิชิตอสูรยักษ์ quest หาสมบัติ quest พวกนี้เป็น quest ที่เราทำประจำวันทุกวันอยู่แล้ว อันนี้ก็เป็นอีก quest หนึ่งนะครับ อัญเชิญขั้นสูง 50 ครั้ง แล้วก็ด่านชีวประวัติ 9 ครั้งครับ เป็นชีวประวัติ battle ครับ เห็นไหมครับที่ quest ส่วนใหญ่เนี่ยจะไม่ยากเลยครับ ตามผมมาครับ เดี๋ยวจะไปอัญเชิญขั้นสูงครับ อาจจะได้ตัวที่อยากได้ก็ได้ครับ ขุนพลส้มบุญทิว โอ้ ขุนพลแดงไต้เกี้ยวครับ แรม โอ้ ขุนพลส้มงันเหลียง เอาแฮะ บุญทิวมาอีกแล้ว โอ้ อุยเอียน แรม อู้เรียนซื่อ โจผีตอนนี้ก็7ดาวไปแล้วครับ มันมาอีกตัวหนึ่ง กัวเจ้ง เจปูมาบ่อยเว้ย อุยไกก็มาด้วยครับ งัดจีนขาดไม่ได้ครับ ทำ quest เสร็จแล้วก็มาเก็บไก่ย่างกินครับ สำหรับชีวประวัติ Battle ให้ลงตอนเที่ยงจนถึงบ่าย 2นะครับ แล้วก็อีกรอบหนึ่งจะเป็นช่วงเย็นครับ 6 โมงเย็นจนถึง 2 ทุ่มครับ เรามาดูตัวขุนพลทองกันบ้างครับ damage ใส่ศัตรูแถวหน้า 241% เป้าหมายมีโอกาสลด damage 20% ครับ 2 รอบ ทำให้ศัตรูเลือดไหล 2 รอบด้วยนะครับ มาดู skill กันครับ ขุนพลทองตัวต่อมาคือหงเบ้งหรือจูกัดเหลียง damage ใส่ศัตรูทั้งหมด 151% ทำให้ขุนพลฝ่ายตนเนี่ยเพิ่มบล็อก 15% 2 รอบด้วยครับ และยังสามารถดูดโกรธคู่ต่อสู้ 2 แต้มด้วยนะครับ และยังมี debuff ให้กับทีมของเราด้วย โกงเกิน นี่ใช้ท่าประสานของเกียงอุยเข้าไปด้วยนะครับ โอ้โห แม่ทัพทองซุนเซ็ก damage ใส่เป้าหมายและศัตรูข้างเคียง 223% โจมตีเป็น critical หลักและ critical เสริมอย่างละ 25% ครับ โหดมาก และทำให้ขุนพลของเราเพิ่มป้องกัน 10% 2 รอบ และถ้าออก skill อีกรอบหนึ่งเนี่ยจะเพิ่มป้องกันอีก 10% แถมยังมีโอกาสขโมยกดคู่ต่อสู้ด้วยนะครับ ขุนพลทองตัวที่ 4 ครับ โจจู damage เวทใส่ศัตรูแถวหลังทั้งหมด 241% เพิ่มหลบหลีกให้ทีม 10% ด้วย และมีโอกาส 30% ทำให้ศัตรูที่โดนเนี่ยกลายเป็นหมูป่าด้วยนะครับ ตัวที่กลายเป็นหมูจะโดน damage ตีธรรมดา 50% และเมื่อออก skill เนี่ยจะทำ damage ได้ 100% นะครับ ตัวมาใหม่แต่ละตัวนี้ ทั้งโหดทั้งแปลกครับ โกงสุดๆ แกะย่างนี่ยังสามารถแลกขุนพลทองอีก 3 ตัวก่อนหน้านี้ได้ด้วยนะครับ ของแต่ละก๊ก ตรงนี้ก็ยังมีชุดแฟชั่นเทพให้เลือกอยู่นะครับ ส่วนของการแลกไก่ย่างแล้วก็ผักสดเนี่ยก็ยังเหมือนเดิมนะครับ ไม่มีอะไรเพิ่ม ดูในส่วนของการเอาตำลึงมาแลกก็มีแค่ตัวขุนพลทองตัวใหม่ 4 ตัวครับ ที่เพิ่มเข้ามา การใช้ตำลึงแลกก็มีไม่กี่อย่างครับ หลักๆก็คือ ตัวขุนพลทองครับ คุ้มสุด เดี๋ยวไงผมขออนุญาตแลกของก่อนนะครับ เอาไว้อัปเกรดตัวขุนพลแล้วก็ของ อะไรเสร็จแล้วก็อย่าลืมเปิดแผ่นภาพด้วยนะครับ ตรงนี้ก็จะเพิ่มค่า status ต่างๆให้ด้วย วังฟ้าประทานพรกันบ้างครับ ตรงนี้เนี่ยถ้าไม่มีตังเนี่ยให้ซื้อแค่2แพ็คบนครับ ถ้าเกิดมีอีกนิดนึงซื้อ3แพ็คครับ แต่ถ้าเกิดว่ามีเหลือใช้เนี่ยก็4แพ็คจัดไปเลยครับ คุ้มสุดๆครับแพ็คนี้ฟ้าประทานพร เติมนะครับ ผมว่าแพ็คฟ้าประทานพรเนี่ยคุ้มกว่าแพ็คข้างใน กิจกรรมอีกนะครับ ถ้าให้ผมแนะนำเนี่ยฟ้าประทานพร2แพ็คบนครับ ส่วน แพ็คในกิจกรรมเทศกาลเนี่ย จะไปถึงแพ็คราคา279ก็พอครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe ให้กำลังใจด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ